ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเอง หลังแรก คันแบบนี้นี่จังได๋ก็หลุด แต่ว่าสิเป็นปลาน้อยนี่ นี่สิเป็นปลาน้อย แต่ว่าหลุด เอา เสียบเหยื่อ มื้ออื่นกู้เด้อครับเด้อ 3 EP แล้ว มื้ออื่นกู้ บรรยากาศท้องทุ่งนาอันสวยงาม ฝนตกฮอกกะเซา ฟ้ากะฮ้องอยู่ดอกว่า แต่ว่าบ่าวมีกะเพื่อพี่เพื่อน้องแล้ว เฮ็ดไปยามไปเรื่อยๆ พี่น้องผม จวด เสียบเหยื่อเฮาก็นี่ล่ะพี่น้องผม กบน้อย ฮวกน้อยเนาะครับเนาะ ตามแต่สมควรพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องผม ก็หวังว่าตัวใหญ่ๆ สิมากินละเด้อ นี่ก็ได้ เอา ไป หลังที่สอง บ่พูดพร่ำทำเพลง โอ้ หลุดอยู่บ่ อยู่หรือบ่อยู่พี่น้องว่า หลุดนี่ ปลาน้อยกินคือกันนี่ ลักษณะแนวนี่ โอ้ยเนาะ นี่แหละครับ ความยากลำบากการเฮ็ดคลิปผู้เดียว เอา ได้อยู่ดอกซ้ำนี่ก็ได้ ไปเรื่อยๆ พี่น้องผม บ่าวมีบ่ทันได้ย้าย มื้ออื่นจั่งย้ายเด้อครับ คันบ่กู้ มื้ออื่นก็จั่งย้าย บ่มีหลังใดนี่เลย แต่หลุดอย่างเดียว โอ้ ลงพร้อมกันเลย เออ มีแต่หลัง แต่หลังหลุดๆ เอ้ย ไปจั่งเสียบนำก้นมาเอาพี่น้อง บ่ไหวละขี้คร้าน หลุดเบิด โอ้ หลังนี้บ่ต้อง โกง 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 อยู่บ่ มึงอยู่บ่ อยู่บ่ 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 พี่น้องว่าอยู่บ่นี่ พี่น้องว่าอยู่บ่นี่ <laughs> โอ้ อย่าหลุด อ้าว โอ้ยเนาะ โอ้ย กูดีใจเด้ โอ้ย ปากบ่ออกเลยว่ะ ปากบ่ออกเลยพี่น้อง ว่ามีเฮ็ดกรรมอีหยังไว้วะ ได้ก็ว่ายากแล้ว ได้ก็ว่ายากแล้ว มันเกินไป พุ้น บ่มีหลังหมูจักหลังเลย ช็อตเด็ดโดนใจ เออ ปากบ่ออกเลยบ่าวมี จะตั้งกล้องบ่ได้ ร้อนเบิดคู่หลังแล้ว ยังสิมากิน โอ้ย สูนเด้ เรื่องพุ้นละพี่น้อง ร้อน ร้อน เบิดอารมณ์ยาม ไป ไป จังเสียบนะเถาะ หลุด ปลาน้อยหลุดดอก อันว่างหันมันป่นอิ่มนั่นแหม หลุด หลุด ย่างเหมือนซื่อๆ นี่ บ่ถืก หลุด ร้อนเบิดคู่หลัง สิถ่ายถึงไอ้นี่ย้อน ถ่ายละหลุด ร้อน โอ้ย บ่ยังหยังเหยื่อ หลุดเบิด หล่อนเบิดคู่ตัวเอาโลด เอาเสียบนำก้นบาดนี่ ตาดีใจแท้วะ ตาดีใจครับพี่น้อง ได้ไปป่นแลงนั่นนะ ขนาดเหยื่อลอยมันยังหล่อนแทบทุกหลังอยู่เนาะ ไปเสียบคืน บ่มีอารมณ์เลยพี่น้องเอ้ย หล่อนตัวเหยื่อ เพราะว่าฝนตกแล้วมันไอ้นี่ดีตัว ปลามันห้าว เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ย่างยามทีเดียว แล้วจั่งกลับมาเสียบพี่น้อง มันก็คือสิมีหลัง มันหล่อนเบิดนั่นแหม เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝนตกมายามบ่ได้ ย้านฟ้าย้านฝนแน่นั่นล่ะ เพราะมันตกแฮง มันก็ถ่ายทำให้พี่น้องเห็นบ่ได้ บ่อยู่จักหลังเลย แต่ว่ามันเป็นปลาใหม่ล่ะพี่น้อง ปลาน้อยสวบ บ่อยู่จักหลัง เห็นบ่ สวบขาด สวบขาดเบิด สวบขาดเบิดคู่หลังเลย บ่มีหลังอยู่จักหลัง มันก็ซวยย้อนตัวหว่างหั่นล่ะ ประมาท อย่าประมาทเด้อ ใส่เบ็ดนั่น อย่าประมาทแบบบ่าวมีเด็ดขาด ประมาทเป็นจั่งใด ประมาทแล้วเป็นจั่งใด เห็นบ่ ผลลัพธ์บ่ได้จักตัว มีความเซ็งในอารมณ์เลย เป็นหยังว่าหลุดเบิด ก็ยังว่า บ่ถืกจักหลัง ตลอดได้เสียบเหยื่อฟรีแล้วพี่น้องแนวนี้ ว้าว เฮ็ดบ่าวมีคักแท้ เดี๋ยวจะมาคุยกันพี่น้อง บ่าวมีขอเสียบเหยื่อก่อน หล่อนเบิดแล้วบุนี่ โอ้ หลังนี้ยังเป็นไอ้นี่อยู่เว้ย หลังนี้ยังอยู่พี่น้อง ตัวทอยแชงนี่นี่แม่ถืก โอ้ย หลังนี้เลย หลุดเบิดเอา เบ็ดก็ดีอยู่ มันก็บ่เสียบหม่องหน่วยตามันหั่นนะ พี่น้องผม ซวยบ่ซวยก็เบิ่งกันหม่องนี่ล่ะ สวบว่างหัน เอา เว้าตรงๆ แบบบ่ตั๋วกันดิ สวบดิ้นเนื้อเนานะ บ่าวมีแล่นมา นิ่ง บ่าวมีแล่นมา นิ่ง มันนิ่ง เบิ่ง คันอยู่ก็คืออยู่ โอ้ อย่าหลุด อย่าหลุด ปานีด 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 อุ้ย แม่บักใหญ่ แม่บักใหญ่ เอาไปอีแม่ป่น บ่ได้ ต้องลงหลุมเลยวะ เออ หลุดแล้วบ่ หลุดแล้วบ่ แก้ว <laughs> อุ้ย แม่บักใหญ่ เอานี่ละ แก้ว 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 yes แก้ว เออ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านเอง ใส่ปุ๊บถืกปั๊บ บ่มีที่ใด บ่าวมีผู้เดียวเท่านั้น บ่แม่นคุย กับบ่าวมีปลาดับ แก้ว ว้าว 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 ว้าว